อันยอง สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ GALABEER และในวันนี้เราจะมาพูดถึงประวัติตัวละครที่ชื่อว่านักเขียนนิยาย และอธิบาย skill คร่าวๆ ให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆชาวไอดินทุกคนได้ทราบกัน แต่ก่อนอื่นเลย อยากให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าพร้อมแล้ว เราไปรับชมกันเลยดีกว่า เนื้อเรื่องมีอยู่ว่า ดาราดาวรุ่งในวงการนิยาย ที่เขียนนิยายระทึกขวัญและสยองขวัญได้อย่างยอดเยี่ยม มีข่าวลือมากมายเกี่ยวกับตัวเขา บ้างก็ว่า เขามีครอบครัวที่แสนสุข และบ้างก็ว่า เขาอยู่คนเดียวและโดดเดี่ยว แต่ไม่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไร ค่าลิขสิทธิ์ที่เอื้อเฟื้อ และผู้อ่านจำนวนมาก มักจะนำความมั่งคั่งและชื่อเสียงมาให้เขาเสมอ ทำให้ออเฟียสเป็นพรสวรรค์รุ่นเยาว์ในสายตาของผู้อื่น อย่างไรก็ตาม มีเพียงเขาเท่านั้นที่รู้ว่าฝันร้ายจากอดีตไม่เคยเลือนหายไป ดังนั้นเมื่อเขาได้รับจดหมายเชิญ เขารู้ว่าเขาไม่มีเหตุผลที่จะปฏิเสธสิ่งนั้น ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับประวัติตัวละครนักเขียนนิยาย ต้องขอขอบคุณมันเผาแกงแปรมันที่แปลเนื้อเรื่องมาให้เราได้อ่านกันนั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดู skill ของนักเขียนนิยายกันครับ นักเขียนนิยายจะจดบันทึกพฤติกรรมของผู้รอดชีวิตคนอื่นๆ และสามารถควบคุมการกระทำของผู้รอดชีวิตเป็นเวลา หกสิบ วินาที ระหว่างนั้น นักเขียนนิยายจะถูกควบคุมโดยผู้รอดชีวิตคนนั้นด้วยเช่นกัน สรุปสั้นๆ อย่างเข้าใจง่ายก็คือ เราสามารถสลับร่างกับเพื่อนร่วมทีมเป็นเวลา หกสิบ วินาทีนั่นเอง skill ที่สอง นักเขียนนิยายจะจดจำใบหน้าของผู้ล่า เมื่อครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นักเขียนนิยายจะสามารถควบคุมผู้ล่าเป็นเวลา ห้า วินาที ในระหว่างนี้ นักเขียนนิยายก็จะถูกควบคุมโดยผู้ล่าเช่นกัน และทั้งสองฝ่ายจะทำได้เพียงการเคลื่อนไหวเท่านั้น และไม่สามารถโต้ตอบหรือใช้ความสามารถได้ สรุป skill ที่สอง เมื่อเราจดจำใบหน้าของผู้ล่าครบ หนึ่งร้อย เราจะสามารถควบคุมผู้ล่าและผู้ล่าก็สามารถควบคุมเราได้ แต่ไม่สามารถโต้ตอบหรือใช้ความสามารถได้ จะทำได้เพียงการเคลื่อนไหวเท่านั้น skill ติดตัว เมื่อเครื่องถอดรหัสต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะทำให้เราสามารถถอดรหัสได้เร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อใดก็ตามที่เครื่องถอดรหัสมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะทำให้เราถอดรหัสช้าลง สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับประวัติตัวละครและความสามารถของตัวละครเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย เข้าใจกันหรือเปล่า ถ้ารับชมกันมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ย ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนสนุกแล้วก็เพลิดเพลินไปกับคลิปนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน อันยอง คำซามิดา